เราขับเคลื่อนเวทีมาถึงช่วงเวลาที่เป็นไฮไลท์ อีกหนึ่งช่วงครับ จะเป็นการปรากฏตัวของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยพร้อมๆกับผู้สมัครคุณภาพ สามสิบสาม เขต สามสิบสาม ท่านของพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
พี่น้องที่ลานคนเมืองพร้อมไม่พร้อม พร้อมไม่พร้อม ถ้าพร้อมแล้วเสียงปรบมือและเสียงเฮดังๆยาวๆ เสียงมาเสียงมา เสียงมาเสียงมา เสียงเสียงเสียง กาไม่กา กาไม่กา เสียงปรบมือให้กำลังใจดังๆครับพี่น้องครับ นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ดของประเทศไทยแพทองธารชินวัตรครับ เสียงมาเสียงมา ให้กำลังใจนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ดของประเทศไทยแพทองธารชินวัตรเสียงมา
และให้กำลังใจแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีทั้งสามคนของพรรคเพื่อไทยเสียงมา
เอาละครับ โอกาสนี้ครับ แม้ว่า บรรยากาศเสมือนหนึ่งพรรคเพื่อไทยหาเสียงอยู่พรรคเดียวเลยนะครับไม่มีใครหาเสียงแข่งกับเราเลยนะครับ
พี่ว่าค่ะนอกจากท่านอดีตนายกและสามแคนดิเดตแล้วค่ะขอเชิญผู้สมัครบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยและผู้บริหารพรรคเพื่อไทยบนเวทีขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยเลย
ครับ ขอเสียงให้กำลังใจพรรคเพื่อไทยเบอร์เก้าดังๆ เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพนะฮะเชิญถ่ายภาพนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับท่านผู้สมัครทั้งแบบบัญชีรายชื่อนะครับและผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครทุกท่านเลยนะฮะ
ใช่ค่ะเอ่อ
เดี๋ยวเราขออนุญาตถ่ายภาพนะฮะเชิญช่างภาพสื่อมวลชนนะครับขออนุญาตจัดระเบียบกันครู่เดียวนะครับ
ผู้สมัครเอ่อทั้งสองแถวยืนขึ้นได้เลยนะคะ
ครับเชิญเลยนะฮะด้านบนเวทีนะครับยืนได้เลยครับ นี่แหละครับท่านที่เคารพครับ ความพร้อมของพรรคเพื่อไทยครับ ในการที่จะลงชิงชัยนะครับในศึกเลือกตั้งรอบนี้ครับพี่น้องครับ เชิญช่างภาพสื่อมวลชนบันทึกภาพนะครับ
ค่ะและที่อยู่บนเวทีแห่งนี้ค่ะคือบุคลากรของพรรคเพื่อไทยและผู้สมัครกทมของพรรคเพื่อไทยค่ะ ขอเสียงเฮดังๆจาก สามสิบสาม เขตกทมเลย
สามสิบสามเขตครับนี่คือเวทีที่พรรคเพื่อไทยประกาศพร้อมครับจะเป็นรัฐบาลใครจะไปกับเพื่อไทยส่งเสียงเฮ ดังๆ
ใครจะไปกับเบอร์เก้าขอเสียงเฮดัง
เอาละครับ เมื่อท่านสื่อมวลชนถ่ายภาพด้านหน้าเรียบร้อยแล้วจะขออนุญาตกลับนิดนึงนะฮะกลับหลังนิดนึงนะฮะอ่า
ค่ะขออนุญาตให้ผู้ที่อยู่บนเวทีนะคะหันหันหลังให้กับพี่น้องประชาชนนะคะเดี๋ยว
ครับ อ่าเชิญครับ
พี่น้องคะใครมีป้ายชูป้ายมีมือชูมือส่งเสียงดังๆบันทึกภาพไปด้วยกันค่ะ
เอาละครับพี่น้องครับ เอาเตรียมพร้อมนะครับเตรียมพร้อม กองเชียร์เพื่อไทยเบอร์เก้าเสียงมา
คนเลือกเพื่อไทยสองใบเสียงมาเสียงมา
ขอชูมือด้วยนะฮะผู้สมัครเขตนะฮะ ขอผู้สมัครชูมือด้วยนะครับชูมือด้วยนะครับ อ่าชูมือนะครับ ประกาศชัยชนะในยกแรกร่วมกันก่อนนะครับ
เสียงอย่าแผ่วเสียงอย่าแผ่ว ใครพร้อมไปกับเพื่อไทยขอเสียงหน่อยนะ ใครอยากได้นายกจากเพื่อไทยขอเสียงหน่อยนะ
นี่แหละครับ พร้อมนะฮะทั้งผู้สมัครแบบเขต และผู้สมัครบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยครับ
นี่คือการประกาศค่ะว่าพรรคเพื่อไทยพร้อมรับใช้พี่น้องประชาชนอย่างแน่นอนมาครั้งนี้เรามากับนโยบายดีๆใครฟังนโยบายจากเพื่อไทยแล้วชอบมากขอเสียงหน่อยนะ ใครชอบนโยบายไหนส่งเสียงดังๆยาวๆ ไหนใครชอบรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายถือบัตรหนึ่งใบไปได้ทั่วกรุงเทพขอเสียงหน่อยนะ ใครชอบนโยบายรถเมล์ติดแอร์จ่ายแค่สิบบาทตลอดสายขอเสียงหน่อยนะ ใครยังไม่มีบ้านเป็นของตัวเองอยากมีบ้านไม่ต้องดาวผ่อนเดือนละ สี่พัน ขอเสียงหน่อย ใครกลัวจบมาแล้วไม่มีงานทำเพื่อไทยให้เงินไปด้วยเรียนไปด้วยกับนโยบายเรียนได้งบจบได้งานขอเสียงหน่อยแล้ว ใครมีลูกมีหลานเรียนเก่งเพื่อไทยให้หนึ่งอำเภอหนึ่งทุนเอาไม่เอา ใครทำงานเป็นไรเดอร์เป็นฟรีแลนซ์เพื่อไทยมีประกันสังคมมีประกันสุขภาพให้เอาไม่เอา ใครเป็นหนี้ในระบบยอดหนี้ไม่เกินสองแสนเพื่อไทยให้จ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วปิดหนี้ไปเลยเอาไม่เอา ใครอายุเกินหกสิบเป็นหนี้รัฐไม่เกินแสนเพื่อไทยล้างหนี้ให้หมดเลยเอาไม่เอา ใครเป็นหนี้นอกระบบเพื่อไทยปล่อยกู้ดอกเบี้ยต่ำให้ไปปลดหนี้เอาไม่เอา ใครขายของออนไลน์อยู่แอปฟ้าแอปส้มโดนค่าธรรมเนียมเยอะเพื่อไทยมีแพลตฟอร์มให้ขายของไม่เสียค่าธรรมเนียมเอาไม่เอา เล่นหวยไปด้วยออมเงินไปด้วยหวยออกทุกอาทิตย์รางวัลละล้านห้ารางวัลเอาไม่เอา ปราบยาเสพติดไม่จบไม่เลิกเอาไม่เอา ใครเอาเบอร์เก้าขอเสียงหน่อย เพื่อไทยสองใบขอเสียงหน่อย ได้บัตรสีชมพูมากาเบอร์อะไร ได้บัตรสีเขียวมากาเบอร์อะไร แหม งั้น ด้านหน้าเนี่ย
ครับ
ถ้าเสียงไม่ดังเนี่ย มีปรับนะ
เพราะว่าเป็นระดับประธานอำนวยการนางแบบมานั่งด้วยตัวเองนะครับ
ใช่ เพราะเสียงในโซเชียลดังมาก
ดังมากครับผมครับ
อยากรู้ตัวจริงจะเสียงดังขนาดไหน
ครับผม
ขอเสียงแถวหน้านางแบบเพื่อไทยหน่อยค่ะ
ระดับ ประธานคณะกรรมการอำนวยการ บริหารกิจการนางแบบพรรคเพื่อไทยครับ โอ้โหดูฮะมีเชียร์ลีดเดอร์ของตัวเองด้วยนะ
เชื่อละดังทั้งโซเชียลดังทั้งตัวจริง
เพลงชาติไทยและร้องเพลงชาติไทยร่วมกันครับเรียนเชิญทุกท่านครับ
ค่ะ
ได้โปรดลุกขึ้นยืนครับและก็พร้อมใจกัน
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้ง ด้วยไทยล้วนไม้ รักสามัคคีไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครของกี สละเลือดพวกอย่าเป็นสาลี พเลิประเทศชาติไทยทวีมีใจชโย
อ่า ขอเสียงเพื่อไทยเบอร์เก้าอีกทีได้ไหมคะ
เราจะนำทุกท่านนะครับไปพบกับผู้สมัครสสในระบบเขตของพรรคเพื่อไทย ในพื้นที่กรุงเทพมหานครครับ
ค่ะ เริ่มต้นนะคะใครมาจากเขตไหนใครเป็นแฟนคลับของใครส่งเสียงเฮดังๆได้ตามสบายเลยนะคะเริ่มจากเขตหนึ่งค่ะยานกิจห่วงทรัพย์
ขอเสียงพี่น้องประชาชนเขตหนึ่งดังๆครับเขตหนึ่งดังๆ เขตสองครับเขตสอง เดวิดมักกรพงศ์ เสียงมาเสียงมา
ไปต่อที่เขตสามอย่าให้แผ่วค่ะเพ็ญพิสุทธิ์จินตโสพร
เสียงเตรียมตัวนะฮะตามด้วยเขตสี่ครับกระติบบุญยกรดำรงรัตน์ครับ
ไปกันต่อที่เขตห้าขจรศักดิ์ประดิษฐาน
ตามด้วยเขตที่หกครับ สหัสวัตรวีระมงคลกุล
เฮดังๆให้เขตเจ็ดพุทธิพงษ์อินทรสุวรรณ
เสียงกรี๊ดและเสียงเฮแน่นๆให้กำลังใจกับเขาผู้นี้สุรชาติเทียนทอง
ไปกันต่อกับเขตเก้าสายันจันเหมือนเผือก
ติดตามด้วยภูมิพัฒน์โหสกุล
เขตสิบเอ็ดสายไหมรัตติการแก้วเกิดเม
ตามด้วยพระเอกคนใหม่ขวัญใจของชาวเพื่อไทยภูผาไทยแท้
ก็เพื่อเราคนไทยแข็งแรงกายใจสามสิบบาทเอไอช่วยได้
เขตสิบสามแมนจรวน
ไม่ลดความเหลื่อมล้ำไปทำเพื่อคนไทย
และเสียงเฮแน่นๆให้กับพงศกรรัตนเรืองวัฒนา
ไทยได้มีชีวิตที่ดีกว่านี้
และต่อไปเขตสิบห้าขวัญใจคนบึงกลุ่มคันนายาวพลภูมิวิพัฒน์ภูมิประเทศ
ไทยทำได้
อดีตผู้ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีจิรายุห่วงทรัพย์
เพื่อไทยทำได้ เพื่อไทยทำได้ทำให้ไทย
ขวัญใจชาวหนองจอกเขตสิบเจ็ดไพโรจน์อิสระเสรีพงศ์
ทำให้ไทยยิ่งใหญ่เลือก
ตามด้วยสิริพงษ์รัศมี
ทำได้เร่งทำรถไฟยี่สิบบาทตลอดสาย
ขอเสียงชาวมีนบุรีเขตสิบเก้าขวัญจิรามีนชัยนันท์
เพื่อเราคนไทย
ติดตามด้วยผู้ที่เจริญเติบโตในหน้าที่การงานสูงสุดในรัฐบาลชุดที่ผ่านมาครับเป็นมาหมดแล้วครับมทสี่มทสามรักษาการมทสองรักษาการมทหนึ่งเป็นผู้ที่มีแฟนคลับเนืองแน่นที่สุดในวันนี้ธีรรัตน์สำเร็จวานิชครับ
ไปกันต่อที่เขตยี่สิบเอ็ดค่ะชนิดาภาสงวนพัวค่ะ
เสียงเฮและเสียงกรี๊ดนั้นให้กำลังใจท่ากรเล่าหะพงชนะครับ
และขอเสียงเฮดังๆให้ผู้สมัครสามสิบสามคนของกทมจากเพื่อไทยค่ะ
ติดตามด้วย กวีวงศ์ยูวิจิตรครับเสียมา
ตามด้วยเขตยี่สิบสี่วิทย์วิสิทธิ์โชติกิจพิสารค่ะ
เสียงอย่าแผ่วเสียงอย่าแผ่วเฮดังๆให้กับกิติพลรวยฟูพาน
ไปกันต่อ ด้วยชาวจอมทองบางขุนเทียนเขตยี่สิบหกสรัญญสารวีรกุลสุนทรค่ะ
เสียงเฮแน่นๆต่อเนื่องให้กำลังใจสากลม่วงสิริ
ขอเสียงเฮดังๆให้กับสุวัฒน์ม่วงสิริค่ะ
กองเชียร์กองเชียร์เฮมาให้กำลังใจพิชนนท์ไอยปัญญา
เขตสามสิบค่ะบางแคภาษีเจริญอรัชพรคงวุฒิปัญญา
เชียร์กันต่อเนื่องเฮดังๆให้กำลังใจประเวศแสวงสุขเชียร์มา
และเสียงเฮดังๆให้ผู้กับเปิดการปราศัยคนแรกไปเมื่อสักครู่นะคะสวัสดีคงวุฒิปัญญา
และเสียงเฮแน่นๆให้กำลังใจเขตสามสิบสามกรุงเทพมหานครเขตบางพลัดบางกอกน้อยสุไพรพล เพ็ญแข
และของเสียงเฮดังๆให้กับผู้สมัครทั้ง สามสิบสาม คนของพรรคเพื่อไทยกับกทมค่ะ
คนไทยต้องไร้จนจะไม่ต้องดิ้นรนต่อไป ก็เพื่อเราคนไทยไม่ต้องกังวล